สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการหากิน
หากิน
นี่
วันนี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนคุณแม่
อ่ะ วันนี้ที่ตลาดน้อยนะคะ ซึ่งเป็นแบบเป็นบ้านเกิดของเราเนาะวันนี้จะพาไปกินสามร้านเบาๆ
โอ้ย
ก็จะเป็นร้านป้อมแอนตำซางหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ
แล้วพาไปกินกะหรี่ปั๊บเจ๊ปุ๊แล้วก็อันสุดท้ายคือขนมปังปิ้งเตาถ่าน
โอ้
นี่
ยหิวเลยอ่ะก็ว่าทำไมถึงผู้ชมสมบูรณ์ขนาดนี้น่ารักอ่ะ
เม็ดอ่ะพร้อมไหม
พร้อม
จะไปเลยไหม
โอเคค่ะไปกัน
โอเคไปกัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านป้อมแอนตามสั่งนะคะก็อยากจะถามไกด์ของเราว่าทำไมถึงพามาร้านนี้
คือต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กก็คือแบบ
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ถูกต้องร้านนี้มันรสชาติถูกต้องมาเรามาชิมกันดีกว่า เพราะว่านี่เป็นเมนูที่ทุกคนที่มาต้องสั่ง
คือเมนู
เออ ผัดกระเฉดหมูปั้นทอด
อ่ะลองชิม
ลองดูลอง
มันแบบ กระเฉดของเขาก็คือเขาแบบเผ็ดอร่อยเลยเผ็ดเค็มตาม
คือส่วนประกอบจานนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าจะมีกระเฉดมีหมูปั้นทอดนะคะแล้วจะแบบใส่พริกกระเทียมผัดผัดให้มันแบบหอมน้ำมันหอยอย่างเงี้ยนะชิมหมูทอดก่อนยังไม่ชิม
เออเนี่ย อร่อย เหมือนแบบว่าเขาหมักเขาหมักแล้วแบบมันไม่จืด
หมักเต็มที่
ใช่มันไม่จืดแล้วก็ไม่เค็ม มันแบบรสชาติกลมกล่อมพอดีเพราะถ้ากินรวมกับอันเนี้ย perfect match อะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวกินกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาไปกินร้านสองซึ่งเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะเดี๋ยวต้องรีบกินนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอาเดี๋ยวไม่ทัน
ขอขออนุญาตกินก่อน
ถูกกินอิ่มแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่ายังไม่พอเดี๋ยวจะพาไปกินกะหรี่ปั๊บนี่คุณปุ๊
ของคาวต้องจับด้วยไม่ใช่
ของว่าง
ต้อง appetizer ก่อนปะ
ก็เป็นเซ็ก่อนไม่เป็นไรไง anyway คือเรากินอะไรก็ได้
เพราะว่าคนไทยอะไรก็ได้
เออ เชิดจองมาแล้วร้านนี้ต้องจองเดี๋ยวจะให้ตัดต่อขึ้นเบอร์โทรให้ต้องจองไว้ก่อน
ต้องจองเลยเหรอ
exactly
เพราะว่า
ก็คนเยอะ
หรอ
อืม
โอเคอ่ะไปไปกัน ตอนนี้เรามาถึงร้านกะหรี่ปั๊บที่ไกด์เขาแนะนำมานะคะเพราะแต่ว่าเขาบอกว่าร้านเนี้ยคนเยอะมากไม่ใช่ดูคิว
ถูก
เรียบร้อยนะคะเราต่อคิวคนนี้ต่อคิวมาสองชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้กินโทรมาเหรอ
ไม่ไม่โทรมา เนี่ยเน็ตเกินก็คือโทรมาสั่งก่อนจะได้แบบมาปุ๊บได้เลยไม่งั้นจะแบบต้องต่อคิวนานนะ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
อ่าร้านเนี้ยชื่อคุณปุ๊กะหรี่ปั๊บคืออีกร้านร้านนี้ก็คืออีกร้านนึงที่แบบกินตั้งแต่เด็กจุดเด่นของร้านนี้เนี่ยคือความกรอบแล้วก็ไส้ที่ให้เยอะแต่ว่าวันนี้จะชิมแค่มะพร้าวกับไก่ก็พอนะคะ signature อ่ะเอามา
ได้ได้ได้
คือว่าคือมันอร่อยเลยกันเอางี้อุ้ยร้อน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 เลยร้อนร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลย
นี่เห็นไหมมันจะมีไก่คือเปิดมาปุ๊บจะเป็นไก่เลยอ่ะชิมชิม
วิน้อยอ่ะ ชน ไม่เลี่ยน
อืม
อร่อย
จริงเหรออยากให้กินไส้ไก่เพราะว่าร้านเนี้ย ไก่เด็ดอ่ะตัวเนี้ยจะหอมผงกะหรี่แล้วมันก็จะมีความแบบ กรอบอะจากตัวของแป้งเนาะซึ่งจะมีไก่มีพริกไทยดำอะไรเงี้ยซึ่งกินแล้วมันเข้ากันนะอันนี้ให้เท่าไหร่
อืม อืมสำหรับนี้นะ
อืม
ให้ห้าเพราะมันไม่มันไม่หวานเกินแล้วมันแบบไม่บาดคออ่ะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ให้ห้าเหมือนกันเพราะว่าชอบมาก
อืม โอเค
ไส้ไก่อร่อยมาก
มีเรื่องสมมุติว่าไม่มีกล้องอยู่ตอนนี้ ปึ้ง
ถูก
หลังจากที่ตัวแม่ของเราไปปิ้งมานะคะก็เราก็ได้มาสองรสก็คือ
สั่งแยมสับปะรดกับรสช็อกโกแลต
แต่ว่าดูช็อกโกแลตดูฉ่ำมากแล้วก็แยมก็ดูฉ่ำมากเราเริ่มกินเลยไหม
อ่า เริ่มกินเลย คือ
อืม
พูดก่อนนะขนมปังจะมีความกรอบจากขอบขนมปัง งั้นนุ่มจากตัวแผ่น ซึ่งแยมสับปะรดจะมีความแบบ เปรี้ยวๆหวานๆมีเนื้อสับปะรดแล้วก็มันจะมีความหอมจากเตาถ่าน
ช็อกโกแลตก็คือหวานมันเป็น feel เหมือนแบบโอวัลตินแต่ว่าแบบ ไม่ไม่ได้คอนเซ็ปต์เดิมคือไม่หวานไม่หวานไม่หวานบาดคออ่ะ
เดี๋ยวขอชิมดิ แอบ crunchy ปะ
ใช่ แล้วมันจะหวานแบบหวานกลมๆอ่ะหวานละมุนละมุนอ่ะ
อืมอืม
get ป่ะใช่ไหม
อ่ะซึ่งให้กี่คะแนน
อืมให้ ห้าเหมือนเดิม
อ่าห้า
เพราะชอบ
วันนี้ก็คือห้าห้าห้านะคะนี่ก็ให้ห้าเหมือนกันทั้งสับปะรดแล้วก็ตัวช็อกโกแลตวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะจริงๆมีอีกหลายร้านที่อร่อยนะฮะแต่ว่าวันนี้คัดเลือกมาให้แบบ best selected เออ
ใช่ ใครการันตี
อยู่เนี่ย การันเตอร์ถูกการันตีการันตีเองนะวันนี้ก็ รายการหากินก็ลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ